แอ่วเชียงราย แดนดอกไม้งาม เดือนแห่งความรักทั้งที เราขอแอ่วเหนือสุดแดนสยามไปเติมเต็มบรรยากาศแห่งความโรแมนติกที่นี่เลยค่ะ เชียงราย เมืองที่เต็มไปด้วยดอกไม้สวยๆ กาแฟหอมๆ ศิลปะวัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่น่าหลงไหลมากมาย มาถึงเชียงรายทั้งทีต้องไม่พลาดค่ะ ไปแวะถ่ายภาพสวยๆที่สิงห์ปาร์ค แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็มีกิจกรรมให้เราเนี่ยได้ทำอีกมากมายเลยนะคะ เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว ทั้งการชมดอกไม้งามนานาชนิดที่บานสะพรั่งในพื้นที่กว้างใหญ่ เที่ยวชมพื้นที่ต่างๆของไร่ ชมความน่ารักของสัตว์น้อยใหญ่ และยังมีกิจกรรม adventure สุดเร้าใจ ที่สำคัญหากใครได้มาในช่วงวันวาเลนไทน์เขาก็มีเทศกาลบอลลูนนานาชาติ ให้ได้ชมบอลลูนสีสันสดใสที่ลอยอยู่เต็มท้องฟ้าอีกด้วย สถานที่ต่อไปค่ะ เราขอพาไปเที่ยวกันที่ดอยช้างค่ะ สถานที่เช็คอินสุดฮิวใจของชุมชนเล็กๆ กลางหุบเขา ซึ่งใครที่ได้มาที่นี่ต้องไม่พลาดไฮไลท์ ชมพระอาทิตย์ขึ้นจากสันเขา ความงามของถนนลอยฟ้า การจิบกาแฟในคาเฟ่สุดชิค กิจกรรมให้อาหารน้องแกะตัวนุ่มฟูกันอย่างใกล้ชิด ท่ามกลางวิวสวยๆ ที่อาข่าฟาร์มวิว และอย่าลืมแวะชมทุ่งดอกไฮเดรนเยียสวยๆ บานต้อนรับนักท่องเที่ยวกันด้วยนะคะ ที่ไฮเดรนเยียซัง สถานที่ต่อไปขอพาขึ้นไปยังเหนือสุดแดนสยาม เช็คอินแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่สกายวอล์กวัดพระธาตุดอยวาว ที่นอกจากเป็นสกายวอล์กที่อยู่เหนือสุดของประเทศแล้ว ยังเป็นสกายวอล์กที่มีทางเดินยาวที่สุดในไทยด้วย และเราเนี่ยนะคะยังสามารถชมวิวสวยๆ ได้ทั้งจากฝั่งไทยและก็เมียนมาด้วยค่ะ นอกจากนี้มาที่นี่อย่าลืมสักการะองค์พระธาตุดอยวาวเพื่อความเป็นสิริมงคลกันด้วยนะคะ เราขอปิดท้ายทริปนี้กันด้วยสวนแม่ฟ้าหลวงที่เพิ่งปรับโฉมใหม่ในรอบ สามสิบ ปี ชมความสวยงามของดอกไม้กว่าแสนต้น ที่ถูกนำมาจัดเรียงในภูมิทัศน์ที่สวยงามมากๆ นอกจากนี้เนี่ยนะคะที่นี่เนี่ยยังเป็นจุดซื้อของฝากจากร้านดอยตุง กลับไปให้คนที่เรารักได้อีกด้วยนะคะ เดือนแห่งความรักทั้งทีบอกแล้วเนี่ยว่าต้องสวีทสุดๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าเราเนี่ยนะคะจะสุขทันทีที่เที่ยวไทย อย่าลืมไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
สุขทันทีที่เที่ยวไทย เฮ้